สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะมาจ้ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ตำแตงจ้ะพี่น้อง กลับมาแล้วเด้อจ้ะกลับมาแล้วมื้อนี้ หายไป2 มื้อแล้วจ้ะ เมื่อยพี่น้องเฮ็ดงานหนักเฮ็ดงานเมื่อยก็เลย พักมื้อสองมื้อบ่ได้เฮ็ดคลิป กลับมาแล้วจ้ะมื้อนี้กลับมาแล้ว กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ตำแตงกุ้งลวกจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทวนทวนทวน มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง แดดดี โอ้ยแสงไข่ ตำแตงกุ้งลวกพี่น้อง มีไข่ต้มหน่วยหนึ่งอันต้มไข่ห่อเขาไปทำงานพี่น้อง มานี่เหลือหน่วยหนึ่ง ก็เลย กินกับอันตำแตงพอดี เผ็ดแบบหูหลูบเลยล่ะ ใส่พริกแห้งแห้งตำบ่นับหน่วยพี่น้องกำวานใส่เลย ชิมแล้วแบบเผ็ดสุดๆ บ่กินตำแตงมาโดนเติบละ มักโคลี สลัดแจ่ว เผ็ดแห้ง มื้อนี้แดดดี ฟ้าเปิด กลางเว็นจั่งซี้อุ่นแหน่จักหน่อยพี่น้อง ตอนเช้ากับตอนเย็น หนาว ถ้ากลางเว็นจั่งซี้แดดออก มีแดดมากสิอุ่นแหน่จักหน่อย บ่ถึงกับว่าร้อนเด้อพี่น้อง แค่อุ่นๆนิดนึง ประมาณนั้น เผ็ดคัก แซบๆนำกันจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งแช่บ๊วยแต่ว่าเขาแกะเปลือกออกแล้วเนาะจ้ะ แกะเปลือกเพิ่นออกแล้ว แบบแช่แข็งมากนะพี่น้อง ตัวใหญ่ เผ็ดแห้ง ผักกะแพงแพงพี่น้องช่วงนี้ โอ้ เหงื่อซึมเลยพี่น้องเอ้ย โหอยู่ได้ว่ามันสิเผ็ดนะ กำวานปึ๊บลง ขอเผ็ดเหงื่อขอซึมพี่น้อง เห็นแต่แฟนยายโดนัทเนี่ย หัดเพิ่นกิน แต่บ่แม่นเผ็ด บ่เผ็ดเฮาล่ะวะ แต่ว่าสำหรับเพิ่นเพิ่นเผ็ดเนาะจ้ะ พริกนิดเดียวบ่ถึงหน่วยแหม ครึ่งหนึ่ง เหงื่อไหลไคลย้อย นางฝรั่งบ่กินพริกเนาะ นิดเดียวก็เผ็ดสำหรับเพิ่น มื้อนี้พ่อเจ้าของพี่น้อง หน้าผากแก่นๆ ก็เหงื่อออกแหม เผ็ดแฮง สุเทื่อว่าเผ็ดก็บ่เผ็ดปานนี้ โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ในการกึดกัด กุ้งตัวบักใหญ่ บ่ไหวแล้วพี่น้อง แห้งๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดการตามเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ข้อยเผ็ดแฮงพี่น้อง ก็บ่ไหวแล้ว